พร้อมนะพร้อมเอาไหมพร้อมมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง พร้อมก่อนอ่าพร้อมอ่าไมค์ไมค์ขึ้นหน่อยพร้อมแล้วบอก อ่ะพูดถึงคอนเซ็ปต์ตรงนี้
เอ่อก็สำหรับเอ่อการการจัดงานในโครงการฟันเอ่อคัดตัวฟันดาบในครั้งนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย feedback ค่อนข้างดีมากเลยนะครับเพราะว่าเราจริงๆแล้วเรามีเวลาเตรียมการเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีน้องๆเยาวชนอ่าทั้งเป็นนักกีฬาทีมชาติบ้างนะครับเป็นนักกีฬาเยาวชนของประเทศไทยนะครับนักกีฬาฟันดาบเข้ามาอ่าติดต่อแล้วก็สมัครลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่าแล้วก็อ่าฝีมือนะครับคุณภาพของน้องที่ได้เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นถือว่าค่อนข้างพึงพอใจนะครับแล้วก็อ่ามีหลายคนนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่คิดว่าสามารถร่วมโครงการแล้วก็สามารถไปต่อกับสาสามารถไปต่อกับเราได้นะครับผม สามารถมีโอกาสได้ทุนแล้วก็ไปต่อกับเราได้
ผู้ที่ได้นี่คิดว่าประมาณสักกี่คน
เอ่อคิดว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับประมาณ สามถึงสี่ คน อันนี้จากการดูเร็วๆนะครับว่าว่าคิดว่าน่าจะน่าจะทำได้ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่ากีฬาฟันดาบเนี่ยอ่ะอย่างเช่นที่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 ผมส่งไปนะครับที่อเมริกาก็ค่อนข้างคุณภาพค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับเอ่อระดับการแข่งขันค่อนข้างสูงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ไม่ได้ง่ายนะครับเป็นกีฬาที่ค่อนข้างท้าทายมากๆเลย แล้วก็ด้วยจำนวนที่ว่า เอ่อกีฬานี้มันไม่ได้ mass เหมือนกับฟุตบอลหรือว่าบาสเกตบอลเพราะฉะนั้นทุนที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น แต่ว่าคิดว่าในในไทยเนี่ยเด็กเอ่อนักกีฬาฟันดาบในไทยที่มาในครั้งเนี่ยค่อนข้างมีศักยภาพพอสมควรเลยครับผม
ส่งท้ายปีแล้วปีหน้าเป็นยังไง
เอ่อก็จริงๆแล้วอันนี้เป็นเป็นเอ่อถ้าในโครงการเนี่ยจะเป็น เอ่อ คัดตัวฟันดาบจะเป็นโครงการปิดตัวของของของในปีนี้นะครับจริงๆแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเรามีแผนอีกเยอะเลยนะครับอยากจะให้เยาวชนพ่อแม่พี่น้องเอ่อเอ่อเอ่อผู้ปกครองทุกคนนะครับติดตามผ่านเพจของของโครงการนะครับ Sport Sync Thailand แล้วเจอกันปีหน้าครับ
โอเค